สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาชำแหละส่วนสะโพกไก่ให้เบิ่งกันเนาะครับ พร้อมวิธีการหนีบไม้แล้วก็มัด ก่อนที่เราสิเอาไปทำการย่างขาย ว่าเขาเฮ็ดกันแบบใด สำหรับมือใหม่หรือว่าผู้ใดกำลังที่สิเฮ็ดอาชีพเสริมย่างไก่ขาย ก็เฮ็ดตามคลิปนี้ได้เลยครับ ส่วนใดที่มันเลยหรือว่ามันเกินออกมาเราก็ตัดออกเด้อครับ เป็นเศษมันเราก็ไปเสียบใส่ไม้แล้วย่างขายได้คือเก่า นี่ครับ นี่ตัดหนังออกไปเลย เฉือนออกไปเลยครับ ส่วนที่มันเกิน ค่อยๆลอดตรงใต้กระดูกเข้าไปครับ เราบ่ต้องให้ชิ้นไก่ขาดออกจากกระดูกเด้อครับ นี่ ค่อยๆดึงออกมาแล้วก็ให้มันยืด เวลาเราไปหนีบใส่ไม้มันสิได้เบิ่งเป็นชิ้นใหญ่ แล้วก็บั้งสามเทื่อตรงข้างล่างครับ นี่ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ไปเฮ็ดตามได้เลย หลังจากที่ชำแหละสะโพกเรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้ก็สิมาทำการหมักเนาะครับ บัดทีนี้ อันนี้ก็เป็นผงหมักของทางร้านเอง ซึ่งเป็นสูตรของทางร้านเอง ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อครับ 450 กรัม หมักไก่ได้ 10 ถึง 14 โลครับ บ่ยุ่งยากครับ แค่ฉีกซองนี่ก็หมักได้เลย มีแค่สองอย่างคือผงหมักกับน้ำตาลปี๊บแค่นั้นนี่ครับ สูตรเข้มข้น สิอบสิย่างได้เบิด นี่ครับ เดี๋ยวมาทำการเทใส่เลยครับ อันนี้เป็นสูตรที่ผมใช้หมักอยู่ทางร้านซุมื้อเด้อครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ เราบ่ต้องหาซื้อเครื่องปรุงให้ยุ่งยาก ซื้อถุงนี้ทีเดียวจบเลย ผงหมักไก่สำเร็จ เติมน้ำเปล่าเข้าไปหน่อยหนึ่งครับ พอเราได้คนส่วนผสม ได้ บ่ต้องหลายเด้อ นี่ เทพอประมาณครับ เวลาเราคนมันสิได้คนง่าย แล้วเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันเนาะครับ จนน้ำตาลปี๊บมันแตกละลาย ค่อยสิเอาไปทำการหมักได้ บ่ได้ยุ่งยากครับ บ่หลายขั้นตอน นี่ ผงหมักสูตรเข้มข้น รสชาติคงเดิมตลอด นี่ครับ นี่ครับ คนส่วนผสมให้เข้ากัน สีเข้มข้นดีขนาด นี่เป็นไง สีเข้มข้นขนาด แล้วเราก็เติมเบกกิ้งโซดาเข้าไปหน่อยหนึ่งเนาะครับ เพื่อที่ว่าไก่เราสิได้นุ่มขึ้นมาอีก แต่ว่าอย่าไปเติมหลายเด้อ ถ้าเติมหลายนี่เดี๋ยวไก่มันสิมีกลิ่น แต่ว่าบ่อันตรายเนาะครับ สำหรับใส่อาหารอยู่แล้ว นี่ครับ ก็คนๆให้มันเข้ากัน เราค่อยสิเอาไปทำการหมัก หลังจากที่เราคนส่วนผสมให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราสิมาทำการเทน้ำหมักใส่ไก่กันนะครับ ที่เราเตรียมไว้ นี่ครับ เทเข้าไปเลย สีเข้มข้นดีขนาด นี่ครับ เราก็มาทำการหมักคนส่วนผสมให้เข้ากันกับเนื้อไก่นะครับ แล้ว หลังจากนั้นเราค่อยเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นหรือว่า หมักถังน้ำแข็งก็ได้ ถ้าผู้ใดฟ้าวก็ อย่างน้อยจัก 1-2 ชั่วโมงนะครับ ค่อยเอาไปย่าง หรือ ถ้าให้ดีก็ข้ามคืนไปเลยครับ 24 ชั่วโมง ส่วนน้ำหมักมันนี่คือว่าเราไปทากับสะโพกไก่ได้เลยครับ น้ำหมักมันน่ะ เราบ่ต้องเอาไปถิ้มเด้อ
ส้มตำส้ม ปานใจกันนะ
นี่ครับ อันนี้ไก่แช่เย็นเรียบร้อยแล้วเลย บัดนี้เราก็สิมาทำการหนีบไก่กันเนาะครับ ส่วนไม้หนีบนี่เป็นไม้เบอร์8เด้อครับ และลวดนี่ ลวดเราหาซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างได้ครับ ขดละ20 บาท แถวผมอยู่ขดละ20 บาท แต่ละพื้นที่อาจจะราคาบ่คือกัน หรือว่าอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ แรกๆเราอาจสิบ่ชินนะครับ ค่อยๆเฮ็ด เดี๋ยวก็สิชินก็สิคล่องเองนี่ เราก็ดึงไก่ให้มันตึงเวลาเรามัดครับ เวลาเราย่างไก่สิบ่ได้หดบ่ได้หยัง ส่วนน้ำหมักนี่ก็เอาไปทาได้ บ่ต้องเอาถิ้มเด้อน้ำหมักเด้อ
นี่บ่งามสิตัด ทาไปเลย เดี๋ยวเจอไหนงามพี่ก็สิ อันนี้
นี่ครับ หลังจากที่เราหนีบเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้
ครับมานี่
เราก็สิไปทำการย่างกันเนาะครับบัดทีนี้ นี่ส่วนเศษมันนี่ เราก็สิมาเอาเสียบใส่ไม้แล้วก็ย่างคือกันนะครับ นี่ มาขึ้นเตาแล้วครับบัดทีนี้ ไก่ก็เริ่มสุกแล้วครับ สีสันนี่สวยงามดีขนาด ป๊าด รสชาตินี่รับรองเข้มข้นแท้แน่นอน เบิ่ง สีเหลืองไข่อย่างดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ